นักบัญชีหลายๆคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการประมาณการหนี้สงสัยจะสูญจากลูกหนี้การค้าที่ค้างนานๆ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเรื่องของการใช้ AR Aging หรือว่ารายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้ในการประมาณการหนี้สงสัยจะสูญกันค่ะ
ทีนี้เนี่ยถามว่าไฟล์วิเคราะห์อายุลูกหนี้นะคะ จะช่วยในการคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญยังไงนะคะ ไปดูต่อที่อันที่หนึ่งนี่แท็บที่หนึ่งแท็บที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่าวิธีที่เราจะประมาณการหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เอาไฟล์ที่เป็นเอ่อ aging ลูกหนี้เนี่ยมา summarize หรือว่าเอามา pivot table นะคะ ให้มันเป็นเฉพาะลูกหนี้ by ตัวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในแท็บที่สองเนี่ยมันจะเป็นแบบ by invoice ถูกไหมเออพอเป็น by invoice เนี่ย เราก็จะไม่เห็นภาพรวมว่าลูกหนี้รายตัวมันเป็นเท่าไหร่นะคะ เบื้องต้นเอามา pivot ให้เป็นลูกหนี้รายตัวนะ ถ้าใครดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปนะคะ แล้วมีข้อมูลในแท็บที่สองครบ แล้วเราก็ refresh คลิกขวา refresh แบบนี้ปุ๊บนะเราก็จะเห็นข้อมูลเด้งขึ้นมาเนาะ ซึ่งไอตัวข้อมูลที่เด้งขึ้นมาเนี่ยสังเกตดูยอด grand total มันจะเท่ากันนะ ยอด outstanding อยู่ที่ สองห้าเจ็ดศูนย์ ถูกไหม แล้วก็อื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่เจ็ดศูนย์ แปดร้อย หกร้อย และ เจ็ดร้อย เท่ากันนะคะ เท่ากันนะ กับชีตที่เป็นชีต detail เนาะ ทีนี้เนี่ยพอ summary แล้วปุ๊บนะ เราอะคัดเลือกได้ว่าเราจะใช้วิธีไหนนะ วิธีที่สองคือวิธีร้อยละของลูกหนี้คงค้างนะคะ และวิธีที่สามคือวิธีพิจารณาลูกหนี้แต่ละราย สำหรับวิธีที่สองเนี่ยเราก็ต้องมาดูต่อว่าเออ aging ในแต่ละอันเนี่ยเราจะตั้งค่าเผื่อเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแต่ละบริษัทก็มีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการประมาณการ แล้วการประมาณการจะเหมาะสมก็ต่อเมื่อ ผู้บริหารเนี่ยดูข้อมูลในอดีตเปรียบเทียบกับเทรนด์ในอนาคต แล้วก็ใส่สมมติฐานลงไปนะคะ จะเป็นเท่าไหร่ก็เอามาระบุตรงนี้นะ ตัวอย่างอันเนี้ยเราใส่สมมติฐานว่าถ้าเอทสามสิบถึงหกสิบเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เราจะตั้งค่าเผื่อ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมีสิทธิ์มากขึ้นที่ลูกหนี้จะไม่มารับมาจ่ายชำระถูกไหมเราก็ใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่วงที่เป็น current กับ เอท หนึ่งถึงสามสิบ วันเนี่ยเราไม่สนใจเพราะว่าคิดว่ามันมันยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เรารอคอยได้นะคะ เราก็คิดว่าจะเก็บเงินได้เต็มจำนวนเนาะ ทีเนี้ยพอใส่เปอร์เซ็นต์ไปนะคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญที่คำนวณได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็น หกร้อยคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ช่วงนี้ช่วงที่สอง หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ มันไม่มีนะคะ ก็เป็นศูนย์ไป ช่วง เอท เก้าสิบเอ็ด วันเป็นต้นไปก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะ รวมกันทั้งหมดนะคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญที่จะโชว์ในงบการเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้า ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อันเนี้ยก็ไปเลือกดูความเหมาะสมกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครบอกว่าเออวิธีนี้เนี่ยมันประมาณการคร่าวไปเราไม่โอเคสำหรับวิธีนี้ หรือเรามีลูกหนี้อยู่แค่ห้าเจ้า แล้วเราเนี่ยอยากจะรู้ความเป็นไปแล้วก็อยากจะตั้งประมาณการของเขาเนี่ยเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละรายเลยนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็สามารถตั้งประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญวิธีที่สามได้นะคะ โดยที่พิจารณาแต่ละราย แล้วหลักการในการพิจารณาคืออะไรนะ คือในเนี้ยคือมันเป็นผลของการที่เราพิจารณามาแล้ว ก็คือลูกหนี้การค้าเบอร์หนึ่งนะ เราบอกว่าเอ้ยเราจะตั้งสามร้อยบาท และเบอร์สี่เราจะตั้งห้าร้อยยี่สิบ ส่วนเบอร์สองและเบอร์สามเราไม่ตั้งนะ ซึ่งถ้าใครมีผู้สอบบัญชี ผู้สอบต้องถามแน่เลยว่า เออทำไมตั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สี่แล้วคุณไม่ตั้งเบอร์สองกับเบอร์สามนะคะ นี่นะคะ เราต้องมีข้อมูลการเก็บข้อมูล แล้วก็มีแบบเหมือน record การติดตาม แล้วก็เหตุผลสมมุติฐานของเราเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นที่มาที่ไปค่ะว่าทำไมไฟล์เนี้ย ถ้าสมมติว่าเราจะใช้วิธีที่สามเนี่ย ก็จะต้องมีคอลัมน์วันที่ติดตามชื่อลูกค้า แล้วก็หมายเหตุประกอบเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าเราได้ติดตามเขาไปยังไง แล้วก็ผลเป็นยังไง และทำไมเราถึงตั้งค่าเผื่อหนี้ของลูกค้าเจ้านั้นๆนะคะ เพื่อเป็น detail ประกอบความถูกต้องนะคะ ของการประมาณการหนี้สงสัยจะสูญนะคะ เราไปดูกันทีละตัวนะ ลูกค้ารายที่หนึ่งบอกว่าไม่จ่ายชำระ เนื่องจากธุรกิจล้มละลาย อ่ะ อันนี้เหตุผลก็ฟังขึ้นนะ ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เลยตั้งค่าเผื่อหนี้เนี่ยเอาไว้ เพราะคิดว่าเขาล้มละลายและคงไม่ได้รับชำระแน่นอนนะคะ ตั้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับยอดลูกค้ารายที่หนึ่ง ส่วนลูกค้ารายที่สองเนี่ยบอกว่าแจ้งทางอีเมลนะคะ ว่าจะชำระเงินทั้งหมดภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็มั่นใจอีกอะว่าเขาจะชำระถูกไหม เราก็เลยไม่ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญถูกไหมคะ และลูกค้ารายที่สามเนี่ยขอผ่อนผันการชำระโดยจะชำระ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ จะเป็นบาทหรือดอลลาร์ก็ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าต้อง record ไว้ให้ถูกต้องนะภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะชำระในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเราก็ติดตามข้อมูลไปแล้วนะ เราก็เลยไม่ได้ตั้งลูกหนี้ตรงเนี้ยเป็นค่าเผื่อนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่ ลูกหนี้ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ หลังจากที่ส่งสินค้านะคะ คือแบบส่งสินค้าไปปุ๊บหายวับเลยนะคะ ไปพร้อมกับสินค้า ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคาดว่าจะไม่ได้รับชำระสินค้านะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปค่ะว่า อ๋อ ทำไมผู้บริหารเนี่ยถึงคิดว่าลูกค้าเบอร์หนึ่งและเบอร์สี่เนี่ยมีความเสี่ยงที่เราจะไม่ได้รับเงินนะคะ เต็มจำนวนก็เลยตั้งค่าเผื่อหนี้ตรงนี้เอาไว้นะคะ ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายการที่คงค้างอยู่เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างค่ะสำหรับการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ เพื่อนๆหรือว่านักบัญชีนะคะท่านไหนนะคะ สนใจก็เอาไฟล์เนี้ยไปลองประยุกต์ใช้กับงานที่ตัวเองดูแลอยู่ได้นะคะ เราดูตัวอย่างไฟล์ประมาณการหนี้สงสัยจะสูญไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็ได้ยอดที่เราจะประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและทั้งสองวิธีวิธีที่สองและวิธีที่สามนะคำถามถัดมาก็คือว่าหลายคนก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะบันทึกบัญชียังไงปรับปรุงบัญชียังไงนะคะมาดูตัวอย่างอันแรกนะสำหรับวิธีเปอร์เซ็นต์ของลูกหนี้เนี่ยเราประมาณการได้ห้าร้อยสี่สิบนะซึ่งห้าร้อยสี่สิบเนี่ยจะบันทึกบัญชีแบบไหนหลายคนเข้าใจผิดเยอะเลยนะคะดูตรงนี้ดีๆนะคะมันจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญที่มีอยู่แล้วนะคะไม่ใช่บันทึกเดบิตเครดิตเข้าไปณห้าร้อยสี่สิบเลยนะคะเอามาเปรียบเทียบกันก่อนนะคะว่าหนี้สงสัยจะสูญที่เราประมาณการได้ห้าร้อยสี่สิบเดิมเคยบันทึกไว้แล้วเป็นบัญชี contra asset อยู่เท่าไหร่ถ้าเดิมเคยบันทึกไว้แล้วสามร้อยเอาไปหักกลบกันก่อนนะคะเราก็จะเหลือสองร้อยสี่สิบเพื่อที่จะบันทึกบัญชีเข้าไปนะวิธีนี้นะคะเลขจำนวนนี้เนี่ยจะถูกบันทึกด้วยมูลค่าที่ต่างไปนะไม่ใช่ยอดจำนวนที่เราประมาณการได้ทันทีนะคะซึ่งมันจะแตกต่างกับวิธีที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งคือวิธีเปอร์เซ็นต์ยอดขายถ้าเป็นวิธีนั้นเนี่ยเราคำนวณได้เท่าไหร่เราบันทึกเข้าไปเลยแต่วิธีนี้ที่เรานิยมใช้กันเนี่ยวิธีที่สองเราจะต้องมาเปรียบเทียบกันก่อนบันทึกเข้าไปเนาะแล้วก็สำหรับวิธีพิจารณาลูกหนี้แต่ละรายก็เช่นกันเนื่องจากว่าเบสนะคะมันเป็นลูกหนี้ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเอ๊ะลูกหนี้เนี่ยมันเคยมีรายการที่ถูกบันทึกค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญแล้วบ้างไหมถ้าไม่มีอย่างเช่นตัวอย่างนี้แปดร้อยยี่สิบสามารถบันทึกปรับปรุงค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเข้าไปได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับปรุงสำหรับทั้งวิธีที่สองและวิธีที่สามนะคะซึ่งเอาไปใช้กันได้นะคะแล้วก็ดูดีๆนะคะว่าปรับปรุงถูกต้องหรือไม่นะคะและตัวอย่างตรงนี้นะคะที่เราโชว์มาเนี่ยก็คือวันที่ชื่อลูกค้าและหมายเหตุกรณีที่เป็นวิธีที่สามเราควรจะมีข้อมูลให้ครบถ้วนนั่นเองนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ ซี พี ดี Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ